อัพอัพตรงนี้ก็ได้นะเขาออกแล้วนะ
The revived flight will arrive.
นี่มีฮอมา
ฮอมาฮอมา เต็มตี้ตี้ซี่
เลย
หมดตี้เลย
หมดเฉย
Airdrop has been delivered.
เลยเลย สองคนหนึ่งเข้ามาสองคน
Enemy vehicle is nearly done for.
โดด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 ลงเจ็ต
Enemy vehicle. Changing mag. Enemy is near.
ล่วงหนึ่ง หาล่วงสองแล้วกัน ซ้ำได้เปล่าวะพี่
ทำได้อยู่
ผมซ้ำได้ตัวเดียว
ไม่ต้องโดดตามมานะพี่จะแค่แอดแอดไป
โอเคซ้ำได้
Cluster strike
ไปอยู่หน้าพี่
Target locked.
Enemy eliminated.
โอ้โห
หลังบ้านนี้นะโดนไปนัดหนึ่งแล้วนะตัวนั้นอ่ะ กำลังขึ้นรถ
Enemy vehicle is nearly done. Reloading.
โอเคสวย
ตรงผมมาตัวนึงคะแนน
ระวังระวังระวังเขาเขาหลบเขาหลบอยู่ข้างหลัง
Your teammate has been killed.
มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวขอขึ้นสูงเลย
โอ้ยล่วงเนี่ย
ผมร่วงไปสองเลย โอ้แรกเลยตัวที่อะไรล่วงคนแรกตลอดเลย
Enemy is near.
ไม่เห็นตัวเขา
มาเรียมานี่มานี่แล้วอยู่ข้างใน
ต้องกองผม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เต็มเลยสองตัว
Changing mag.
นี่นี่นี่
We have a winner.
สวยครับ
ไม่ สโนว์บอร์ด
ลงเข้าล่าง
Enemy eliminated.
น้ำลงน้
Changing mag. Cover me.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
นี่นะกล่องตีอยู่นี่นะ
ำเหลือคนหนึ่งอ่ะ
Cover me. Reloading.
ยังเหลือคนหนึ่งนะไออยู่ตรงใครวะเนี่ย อยู่สี่ อยู่บนเขาอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย
Airdrop has been delivered.
มีคนโดดลงใหม่
Enemy down.
Last revived flight will arrive in one minute.
เอาเอาตี
ตัดแล้วไง ตัดแล้ว
หมด
โอเคหมด
Roger that.
โยนหมาอยู่ หลบอยู่เนี้ย
There might be some supplies this way.
หลบอยู่นี่เลย
Never mind.
Enemy eliminated.
ยังคานอยู่นะ อืม
Engaging the enemies. Enemy down.
หนึ่ง
Enemy at range!
เพื่อนเขากำลังไปชุบ
Enemy eliminated. Enemy at range!
พอเข้านะพอ
มาแล้ว
Enemy vehicles nearly done for.
มองไม่เห็นจริง
Engaging the enemies.
โดดนะเขาโดดนะเขาโดดนะ
Enemy down. Enemy down. Enemy eliminated.
ผมว่าเราข้ามฝั่งครับ
ติด
Enemy vehicles nearly done for. Enemy down.
พี่ก๊อฟถอยพี่พี่ก๊อฟถอย คนคนอื่นออกมาหมดแล้ว
Airdrop has been delivered.
Enemy eliminated.
The last revived flight will arrive.
โอ้ยอยู่สองตัวสามตัวเลย
Enemy.
พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ตรงนี้หายพี่พี่ดอก
Enemy is near!
ที่ airdrop อยู่ที่ airdrop อยู่ที่ airdrop ย้อน
พีเอ็กซ์ดอก
Enemy spotted!
ย้อนเวลากลับย้อนเวลากลับไปร้อยห้าสิบอยู่เขาอยู่เนี่ยสองตัว
เขาเล็งเขาเล็งพี่อยู่เขาไหนเขาเล็งพี่อยู่ ไป
ไม่เขายังดาวพี่เขายังดาว
Cluster strike incoming. The safe zone is collapsing.
ระวังระวังโดนส่องพี่ระวังโดนส่อง
สวย
ซ้ายมาตัวนะตรงรถตรงรถตัวหนึ่งนะ
Cluster strike incoming. Target locked.
พี่โฟทางขวายังมีอยู่พี่ระวัง
พี่โฟพี่โฟระวัง snipe พี่
ทางขวาบนเขายังมีอยู่
ตายวงสอง
ข้างล่างหน้า พี เอ็กซ์ เจ็บแล้วหน้า พี เอ็กซ์ เจ็บแล้ว โอเค
เจ็ดเค
วงมันแรก